ครับบทเรียนต่อไปนี้เราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องของสายสัญญาณนะครับสื่อสัญญาณทางสายหรือสายสัญญาณจะมีด้วยกัน 3 แบบนะครับได้แก่ 1. สายคู่บิดเกลียว สายคู่บิดเกลียวประกอบด้วย สายทองแดง 2 เส้น แต่ละเส้นมีฉนวนหุ้มพันกันเป็นเกลียว สามารถลดการรบกวนจากสนามแม่เหล็กไฟฟ้าได้ สายคู่บิดเกลียว 1 คู่แทนการสื่อสารได้ 1 ช่องทางการสื่อสาร สายคู่บิดเกลียวแบบไม่มีฉนวนหุ้มเป็นสายคู่บิดเกลียวมีฉนวนชั้นนอกที่บางอีกชั้นนิยมใช้ในการเชื่อมต่ออุปกรณ์ในเครือข่ายสายคู่บิดเกลียวแบบมีฉนวนหุ้มเป็นสายคู่บิดเกลียวที่หุ้มด้วยลวดชั้นนอกที่หนาอีกชั้นหนึ่ง ข้อดีของสายคู่บิดเกลียว 1. ราคาถูก 2. ใช้งานง่ายมีความยืดหยุ่นในการใช้งาน 3. ติดตั้งง่ายและมีน้ำหนักเบา ข้อเสียของสายคู่บิดเกลียว 1. ถูกรบกวนจากสัญญาณภายนอกได้ง่าย 2. ระยะทางถูกจำกัด สายประเภทที่ 2 เรียกว่าสายโคแอกเชียนเป็นสายสัญญาณประเภทแรกที่ใช้และเป็นที่นิยมมากในเครือข่ายคอมพิวเตอร์สมัยแรกๆแต่ในปัจจุบันสายโคแอกเชียนถือได้ว่าเป็นสายที่ล้าสมัยสำหรับเครือข่ายคอมพิวเตอร์ในปัจจุบันอย่างไรก็ตามยังมีระบบเครือข่ายบางประเภทที่ใช้สายประเภทนี้อยู่สายโคแอกเชียนส่วนใหญ่จะเรียกสั้นๆว่าสายโคแอกจะมีตัวนำไฟฟ้าอยู่ 2 ส่วนคำว่าโคแอกมีความหมายว่ามีแกนร่วมกันซึ่งชื่อก็บอกความหมายว่าตัวนำทั้งสองตัวมีแกนร่วมกันนั่นเอง โครงสร้างของสายโคแอก 1 คือสายทองแดงเป็นแกนกลางจะเป็นส่วนที่นำสัญญาณข้อมูล 2 คือฟลอยด์หุ้มสัญญาณรบกวน 3 คือสายนำสัญญาณกราวมีลักษณะเป็นใยโลหะถักเป็นเปียหุ้มอยู่ 4 คือฉนวนจะเป็นวัสดุที่ป้องกันสายสัญญาณ ถึงแม้ว่าส่วนใหญ่สายโคแอกจะมีลักษณะคล้ายกัน แต่ก็จะแบ่งออกได้หลายประเภทขึ้นอยู่กับชนิดของเครือข่ายที่ใช้ สายโคแอกจะถูกแยกเป็นประเภทต่างๆโดยใช้มาตรฐาน RG Radio Grade Scale สายโคแอกที่นิยมใช้กันมากที่สุดมีค่าความต้านทานที่ 75 โอห์มอย่างเช่นสาย RJ6/U ส่วนใหญ่จะใช้เป็นสายสัญญาณโทรทัศน์ซึ่งจะมีทั้งสีดำและสีขาว นอกจากนี้ก็ใช้ในการติดตั้งระบบเคเบิลทีวี ส่วนสายอีกชิ้นหนึ่งจะเป็นสายโคแอกแบบ RJ58/U ซึ่งมีความต้านทานที่ 50 โอห์มซึ่งส่วนใหญ่นิยมใช้กันมากและอยู่ในวงการวิทยุสื่อสาร สายโคแอกแบ่งออกเป็น 2 ประเภท 1. สายโคแอกแบบบาง 2. สายโคแอกแบบหนา หัวเชื่อมต่อที่ใช้กับสาย coax ทั้งสายแบบ Thinnet และ Thicknet จะใช้หัวเชื่อมต่อชนิดเดียวกันที่เรียกว่าหัว BNC ซึ่งใช้ในการเชื่อมต่อระหว่างสายสัญญาณแต่ละ Network Card หัวเชื่อมต่อแบบ BNC นี้มีหลายแบบดังต่อไปนี้ หัวเชื่อมต่อสาย BNC เป็นหัวเชื่อมต่อเข้ากับปลายสาย หัวเชื่อมต่อสายรูปแบบ T เป็นหัวที่ใช้เชื่อมต่อระหว่างสายสัญญาณกับ Network Card หัวเชื่อมต่อสายแบบ Barrel เป็นหัวที่ใช้ในการเชื่อมต่อสายสัญญาณเพื่อให้สายมีขนาดยาวขึ้น ตัวสิ้นสุดสัญญาณเป็นหัวที่ใช้ในการสิ้นสุดสัญญาณที่ปลายสาย เพื่อเป็นการสิ้นสุดสัญญาณไม่ให้สะท้อนกลับ ถ้าไม่อย่างนั้นสัญญาณจะไม่สะท้อนกลับทำให้รบกวนสัญญาณที่ใช้นำข้อมูลจริง ซึ่งจะทำให้เครือข่ายล้มเหลวในที่สุด BNC T Connector เป็นหัวต่อและตัวขยายเพื่อนำสัญญาณไปใช้เพิ่มเติม Connector Three-way เป็นตัวแยก 3 ทางอีกชนิดหนึ่ง จะใช้กับ Twist Type หรือ F Type BNC to RCA เป็นตัวแปลงสัญญาณจากขั้ว BNC ไปเป็นขั้ว RCA Twist Type ใช้ร่วมกับตัวแยกและตัวต่อตรงเพื่อเพิ่มความยาวของสายหรือแยกสัญญาณ สาย coax ยังแบ่งออกเป็น 2 เกรดแล้วแต่การใช้งาน สาย coax แบบเกรด PVC สายประเภทนี้จะใช้พลาสติกเป็นวัสดุห่อหุ้ม เป็นสายชนิดที่ใช้ในสำนักงาน และเป็นสายที่มีความยืดหยุ่นมาก แต่เมื่อติดไฟจะทำให้เกิดแก๊สที่เป็นอันตรายต่อมนุษย์ สาย coax เกรด Plenum เป็นสายที่ใช้ติดตั้งเพดานหรือระหว่างชั้น หรือพื้นที่ที่มีอุณหภูมิต่างกันจากอุณหภูมิห้อง เพราะเป็นสาย coax เกรดนี้จะทนไฟ และถ้าไฟไหม้สายแก๊สที่เกิดขึ้นก็จะไม่เป็นอันตรายมากนัก ข้อดีของสาย coaxial 1. มีประสิทธิภาพและความต้านทานต่อการรบกวนสูง 2. สามารถส่งข้อมูลไปได้ไกลกว่าสายคู่บิดเกลียว 3. สามารถส่งได้ทั้งเสียงสัญญาณวิดีโอและข้อมูล ข้อเสียของสาย coaxial 1. ราคาแพงกว่าสายคู่บิดเกลียว 2. ค่าใช้จ่ายในการติดตั้งสูงกว่าสายคู่บิดเกลียว 3. จำนวนจำกัดของการเชื่อมต่อ 4. ระยะทางจำกัด สายใยแก้วนำแสง มีแกนกลางของสายซึ่งประกอบด้วยเส้นใยแก้วหรือพลาสติกขนาดเล็กหลายๆเส้นอยู่รวมกัน สายใยแต่ละเส้นมีขนาดเล็กเท่าเส้นผมและภายในกลวงและเส้นใยเหล่านี้ได้รับการห่อหุ้มด้วยเส้นใยอีกชนิดหนึ่ง ก่อนจะหุ้มชั้นนอกสุดด้วยฉนวนการส่งข้อมูลผ่านทางสื่อกลางชนิดนี้จะแตกต่างจากชนิดอื่นๆ ซึ่งใช้สัญญาณไฟฟ้าในการส่ง แต่การทำงานของสื่อกลางชนิดนี้จะใช้เลเซอร์วิ่งผ่านช่องกลวงของเส้นใยแต่ละเส้น และอาศัยหลักการหักเหของแสง โดยใช้ใยแก้วชั้นนอกเป็นกระจกสะท้อนแสง การให้แสงเคลื่อนที่ไปในท่อแก้ว สามารถส่งข้อมูลด้วยอัตราความหนาแน่นของสัญญาณข้อมูลสูงมาก และไม่มีการก่อกวนของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ปัจจุบันถ้าใช้เส้นใยนำแสงกับระบบอีเทอร์เน็ตจะใช้ได้ด้วยความเร็วหลายร้อยเมกะบิต และเนื่องจากความสามารถในการส่งข้อมูลด้วยอัตราความหนาแน่นที่สูงทำให้สามารถส่งข้อมูลทั้งตัวอักษร เสียง ภาพกราฟิก หรือวิดีทัศน์ได้ในเวลาเดียวกัน อีกทั้งยังมีความปลอดภัยในการส่งสูง แต่อย่างไรก็ตามก็มีข้อเสียเนื่องจากการบิดงอของสายสัญญาณจะทำให้เส้นใยหักจึงไม่สามารถใช้สื่อสารในการเดินทางตามมุมตึกได้ ข้อดีของสายใยแก้วนำแสง 1. ส่งข้อมูลด้วยความเร็วที่สูง 2. ไม่มีการรบกวนของสนามแม่เหล็กไฟฟ้าเหมาะกับสภาพแวดล้อม เช่นโรงพยาบาล สถานีโทรทัศน์ 3. ส่งข้อมูลได้ปริมาณมาก ข้อเสียของสายใยแก้วนำแสง 1. ราคาแพงกว่าสายส่งข้อมูล 2 แบบแรก 2. ต้องใช้ความชำนาญในการติดตั้งมากกว่าสายส่งข้อมูลแบบอื่นๆ 3. มีค่าใช้จ่ายในการติดตั้งสูงกว่า 2 แบบแรกครับก็คงได้เรียนรู้ในเรื่องของสายสัญญาณนะครับ ซึ่งเป็นอุปกรณ์สำคัญในระบบการส่งข้อมูลนะครับ ซึ่งจะต้องเป็นส่วนหนึ่งในการนำข้อมูลไปใช้ในการสื่อสารระหว่างอุปกรณ์ของระบบเครือข่ายนะครับ ซึ่งเราก็จะได้เรียนรู้ในเนื้อหาถัดไปนะครับว่าในเรื่องของระบบเครือข่ายนั้น การส่งข้อมูลจะมีอุปกรณ์ใดๆบ้าง